เสียม มา เอาข้าวสารเข้ารถก่อน
มาพร้อมสายฝนเลยวันนี้
ยังไงเปิดประตูให้พี่เสียม
เอาวางนี่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอาเข้าเพราะว่าเดี๋ยวมันเปียก
เมียนเปียกเธอเดียว
ไป ยกไปข้างในเลยพี่ไป
ไหนมาเอา
เอาไว้ข้างในเลยนะ
เปียกแล้วอ้ายเปียกแล้วโอ๊ย
มากันที่ไหนครับเสียยะวันนี้
มาที่ แกงสีเสียด
อุ้ย
ระวังลื่นครับ แก่งสีเสียดจังหวัดสระแก้ว
มาแล้ว
มาพร้อมสายฝน
เนียน โอ้มาหาผู้เฒ่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่กันกี่คน
หมดแล้วครับ
อยู่กันกี่คน
สามคนครับ
สามคน
ครับ
สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับผม
บสวัสดีครับ
ถอดรองเท้า
ขออนุญาตเด้อ
ครับครับ
เอา
เข้ามา
ใจจะกินไปได้เด้อ
ครับ
มา
ให้ ลำลำไปเด้อครับ
เข้ามาทำไม
สาธุ
เจ้าคนให้คนไป
อันนี้เอาไว้อีกที่นึง ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
เนี่ยไม้สองถุงที่ละสองถุง
เออ
ครับผม
แล้วไข่แล้วอะไรเอามายัง
เอามาเอามา
ขอให้ มีความเจริญเจริญ
ครับ
ร่ำรวยเงินทองมากมายเป็นมหาเศรษฐี
สาธ
ดังๆนี่
ุโอ้ยอวยพรดีเถอะเนาะ
โอ้
ครับ
เป็นยังไงพ่อดีป่ะ
ครับ
เป็นยังครับเนี่ย
รปภเก่าได้นี่
เหรอเป็นยังไงพ่อขออนุญาตนั่งเลย
เออ
ครับผมครับผม
เป็นยังไงพ่อ
ครับ
เป็นยังไงครับ
มันช้ามันไปกับเนี่ยครับโตเนี่ยเรื่องเป็นนั้นมันเรื่อง
มันชา
มันชา
ครับผม
อ๋อ อัน
ชาแขนชาขา
นี้คือเป็น อัมพาต
ครับครับ
แล้วแขนขยับได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่
ครับ
อ๋อ
ผู้นี่ว่าผู้เลี้ยง ผู้ดู
ครับอันนี้เมียอันนี้ผู้เลี้ยง
กับลูกชาย
ครับผม
โอเค นะ
อยู่ร่วมกันสามคน
สามคน อันนี้เป็นไอ้เพิ่งไอ้ศาลากลางบ้านเนาะ
ครับผม
เขาก็ให้สังกะสีมาผูกหูจักว่าศาลากลางบ้าน
อ่า คืออะไรเหรอ
ศาลากลางบ้านก็คือไอ้ไว้ให้ชุมชนประชุมกันน่ะ
อ๋อ
เป็นที่สาธารณะ
ที่สาธารณะ
แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ได้ใช้ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ใช้เพิ่นก็เลยให้
แต่ นี่ยกให้เลย
ไม่ได้ยกให้ค่ะ
บอครับ
บ่ได้
ให้ชั่วคราว
ให้พอชั่วคราว
ให้มา
ให้ชั่วคราวก่อน
แม่นครับ
ขออยู่อาศัยก่อน
เออ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
แม่นครับ
อืม
สู้กันไปพี่น้อง
อ่ะแล้วแม่ทำงานอะไรครับ
ไม่ได้ทำค่ะ
แม่ทำเอาแล้วใครช่วย
ก็ดูแลเขาหน่อย
เหรอ
สองคนนี่
ลูกชายช่วยแล้วลูกชายทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ
ตอนแรกก็ทำงานนะครับ
ตอนนี้
แต่ว่า
ตอนนี้มันเฮ็ดงาน
กลับมาช่วยแม่
แม่
บ่ไหว
ช่วยแม่ดูพ่อ
โจมบ่ไหว
เออ
ก็เลยให้ผมมา
อ๋อเอาแล้วตอนนี้เอารายได้จากไหนกัน
ผมก็ไม่มี
ไม่มีหรอกครับ
ก็รายได้ ก็รายได้จาก
เงินนี่
ก็ได้การเงินผู้เฒ่าเงิน
ผู้พิการก็
เงินผู้เฒ่ารับเงินสองทาง
พิการ
เออ
เงินผู้เฒ่ากับเงินพิการผู้พิการ
ครับ
อ๋อ
เดือนจากร้อยเดือนเนี่ยผู้เฒ่ากับพิการ
ได้สองทาง
การเงินพิการนั้นได้800ครับ
800ผู้เฒ่าล่ะ
800
ผู้เฒ่าได้600
600
โอ
พัน
8
้
1,400
1,400
อยู่ยังไงสาม
800
1,400
คน1,400ไปเลย
ก็ขี่รถ
ยุ
เออ
ไปเรื่อยสิแหละครับเป็นไหนล่ะมันบ่มีเนาะ
มันบ่มีเนาะ
เออ
คนบ่มีก็สิเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะ
เออ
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 แต่อาศัยที่น้องๆเพิ่นก็มา
อืม
แน่ไป
มายามมาเบิ่งเอา
ครับ
ครับ
พี่น้องแน่ไปบ้านเพิ่นแต่
อันนี้ก็น่าจะอยู่ได้อีกหลายมื้ออยู่เนาะ
ครับผมครับผม
มาม่าสองลังน้ำสามแพ็คข้าวเนาะแล้วก็มีขนมมีนมมีไข่มีปลากระป๋อง เนาะ ก็ สู้กันไป
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดียินดีนะก็ตั้งใจมาช่วยเต็มที่
อืม
ครับผมครับผมโอ้สาธุขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
ส
เด้อ
ครับสาธุสาธุ
าธุ
สาธุ
ช่วยเหลือกันไปแล้ว
แล้วเคสนี้ใครเป็นคนติดต่อไป
พี่แอนแล้ว
อ๋อ
เออ
โอเคโอเค
นี่บ้านพี่แอน
อ๋ออ่ะโอเค
อืม
เนาะงั้นก็ ประมาณนี้เนาะ นะก็เดี๋ยวจะได้ไม่กวน
ครับ